จากเหตุการณ์ที่โครงสร้างเหล็กหรือว่าเครนสำหรับยกแผ่น segment มาประกอบเป็นทางยกระดับถนนพระราม 2 ช่วงมหาชัยเมืองใหม่หักและถล่มลงมาทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือวสท.ในฐานะคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้พิจารณาจากสถานที่เกิดเหตุและภาพถ่ายเพื่อวิเคราะห์หาสาเหตุ รองศาสตราจารย์ภานุวัฒน์จ้อยกลัดประธานคณะอนุกรรมการสาขาวิศวกรรมโครงสร้างและสะพานของวสท.ระบุว่าสาเหตุที่โครงเหล็กที่ทำหน้าที่เป็นเครนยกแผ่น segment หักถล่มลงมาเป็นเพราะว่าขาหน้าของเครนหักส่วนจะหักเพราะสาเหตุใดยังต้องวิเคราะห์ข้อมูลประกอบหลายด้าน
ภาพนี้เป็นภาพ step สุดท้าย ก่อนมันจะวิบัติ เอาเป็นว่าในภาพนี้จังหวะนั้นเนี่ยสองขานี้ไม่ได้ติดพื้นนะครับ ไม่มี support ก็มีสองขา ที่จะเห็นร่วมกับผมเลยครับ ขาหน้าเนี่ย ถ้ามองออกจากเมืองนะครับ มันล้ม เนี่ยคือดูภาพนี้ฮะ ดูสไลด์ต่อไปกันนะ นี่ขาหน้ามันล้มลงมา ขาหลังยังอยู่ อันนี้หางอยู่นี่นะครับ งวงอยู่ตรงนี้แล้วนอนนิ่งอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่ามันล้มลงมาได้อย่างไรก็ ขาหน้าแหละ มันหัก
นอกจากนี้คณะทำงานยังแสดงความกังวลเรื่องความปลอดภัยในการรื้อถอนวัสดุอุปกรณ์ที่เสียหายและยังคงค้างอยู่ด้านบนเนื่องจากหลายชิ้นเป็นอุปกรณ์ขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมากจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีต่างๆมาสนับสนุนการทำงานรื้อถอนโดยขั้นตอนระหว่างการรื้อถอนจำเป็นต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมเข้าดูแลอย่างต่อเนื่องค่ะพร้อมกับคาดการณ์ว่าการรื้อถอนจะดำเนินการให้แล้วเสร็จได้ภายในวันที่ 9 ธันวาคมนี้ค่ะ